โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พ่อบ้านเล่นเกมนะครับ มีแอปมาแนะนำอีกหนึ่งแอปนะครับ เป็นแอปหารายได้เสริมฟรีๆนะครับ ย้ำว่าฟรีๆนะครับ ผ่านแอป Toluna นะครับ แอปนี้เลยนี่นะครับ เข้าไปเลยนะครับ ของผมใช้ Android นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปให้ดูกันนะครับ ว่ามันการใช้งานมันเป็นไง มันเป็นแอปทำแบบสอบถามนะครับ เข้ามาหน้าแรกก็จะมีคะแนนอยู่ด้านบนก็สมัครกันให้เรียบร้อยนะครับ ในทางไหนสะดวกก็สุดแท้แต่นะครับ ที่สำคัญมันก็คือต้องอีเมลต้องตรงกับ PayPal นะครับ เพราะเราจะแลกเงินเข้า PayPal นะครับ นี้ก็จะมีแบบสำรวจปิดเร็ว แบบสำรวจสั้น แบบสำรวจพรีเมียมนี่นะครับ ตามที่เขามีนะครับ เราก็เข้าไปตอบสูงสุดตามคะแนนอะไรเงี้ย เวลาเขาก็มีให้เลือกนะครับ เข้าไปตอบ ถ้าตรงคุณสมบัติเขาก็รับคะแนนไปเลยนะครับ ก็ใช้เวลาและใช้ความอดทนพอสมควรนะครับ นี้ไปดูรูปถ้วยด้านล่างกันนะครับ ก็จะมีการแลกรางวัลนะครับ ประวัติการแลกรางวัลต่างๆ จะมี 500 Big Point จาก Air Asia ก็จะมีแต้มตรงนี้นะครับ บัตรของขวัญ Big C เนี่ยครับ PayPal ที่ผมใช้ PayPal แลกมาแล้ว 1 ครั้ง ประวัติอยู่ด้านบนนะครับ นี่ อันนี้แลกมาแล้ว อันนี้ได้แลกมาแล้ว ใช้ระยะเวลาพอสมควร แต่ช่วงก่อนๆแบบสอบถามเขาเข้ามาเยอะนะครับ อันนี้เหมือนเขาอัพมาใหม่ได้สักพักนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอบแบบสอบถาม ตอบแบบสอบถามทำได้นะฮะ อันนี้สามารถแลกได้จริง ๆ นะครับ นี่นะครับ อันนี้แลกได้จริงๆ ผมการันตีครับ เข้า PayPal เนาะ โอเค Toluna นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปโหลดมาเล่นกันได้ฟรีๆครับ ติดเครื่องไว้นะครับ ติดเครื่องไว้ได้เลยคู่กับ Survey On นะฮะ แล้วก็เป็นอีกแอปแบบสอบถามแอปที่ 2 ครับ ที่ผมนำมาแนะนำกันสำหรับพ่อบ้านเล่นเกมของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ